มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมธรณีเตือน สี่ จังหวัดเฝ้าระวังดินถล่ม น้ำป่าไหลหลาก วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รายงานการแจ้งเตือนขอให้เฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ โดยขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัย ของกรมทรัพยากรธรณีและก็ประชาชนทั่วไป พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน และจังหวัดตราดค่ะ ให้เฝ้าระวังภัยดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มอำเภอเมือง ปางมะผ้า ปาย ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ริม แม่แจ่ม แม่แตง พร้าว สะเมิง เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันติสุข นาน้อย นาหมื่น ท่าวังผา ปัว บ่อเกลือ เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน และอำเภอบ่อไร่ เขาสมิง เกาะช้าง จังหวัดตราดค่ะ เนื่องจากจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน ทำให้ชั้นดินบนภูเขาอุ้มน้ำไว้มาก และเกิดน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่แล้วนั้นนะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดดินถล่มได้ค่ะ ทางนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีภัยพิบัติของกรมทรัพยากรธรณี เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังภัยแล้วก็วัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก ให้กับประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบ และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมไว้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ